โอเคนะก็สวัสดีครับพบกับรายการ Herobrine Gamer และผมนะครับ เค เค Herobrine นะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่น map ให้ดูนะฮะ map นี้มีชื่อว่า The อะไรสักอย่างนะครับ คือเข้า map โดยไม่ต้องดูนะฮะ อ่ามาอ่านป้ายกันเลยนะ Hello Welcome to map อ่านี่ไงชื่อ map เขา The The Center นะฮะ อ่านกฎกันเลยฮะ ห้ามกฎข้อที่หนึ่งนะฮะ ห้ามเอ่อทุบบล็อกนะฮะ เออผมจะบินได้ไงฮะ ห้ามบิน จะบินได้ไง ผมไม่ได้ใช้ Pocket Edition ด้วย เออ สามนะฮะ ห้ามอะไรอะ อ่านไม่ออก ทุบบล็อก เดี๋ยวซ้ำกันป่ะเนี่ย เฮ้ย เออ ช่างเถอะ อ่านไปฮะ ใคร ผมขี้เกียจแปลให้แล้ว ขี้เกียจแปลให้นะฮะ ผมก็ อ่านไปเลยฮะ อ่านที่พอเข้าใจอ่ะ นะ โอ้โห สนุกแน่นะ ฮะ สองถึงสาม player โอ้โห brightness สี่สิบ เดี๋ยวนะ กูปรับไม่เป็นวะ ปรับไม่เป็น ผมปรับไม่เป็นอ่ะ ปรับไม่เป็น มันมีแต่ให้เลื่อนอ่ะ เออ เข้าใจหน่อย map โอ้โห สิบเอ็ดปีนะฮะ โอ้โห ซอมบี้ โอ้โห อะไรเนี่ย หืม สิบวันเลยเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย จะให้ ฆ่า ฆ่าเออพระราชาเลยเหรอ เดี๋ยวนะ sword armor food หายไปไหนหมด อะไรมันเนี่ย เดี๋ยวนะ ลืมอ่าน ลืมอ่านว่าเขาให้ปรับโหมดซอมบี้ เปิดโหมดซอมบี้เปล่าเนี่ย เดี๋ยวสโตสโตไม่เกี่ยว สโตไม่เกี่ยว มันเกี่ยวกันไหมนะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย สมอง แน่ใจนะ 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 เออ ช่างมันเถอะ ไปอะห้ามมีเสียง เอ้ยไม่ใช่ ช่างเถอะ โอ้โห เป็นแมปกระโดดอย่างนี้นี่เอง แล้วชุดเกราะเราอาหารเราก็ไม่มีอีก โอ้โห อย่าอย่าให้ผมต้องใช้ Pocket Edition นะฮะ อย่าเลย ไปไหนดีเนี่ย ทางไหนทางไหน ผมถนัดทางนี้มากกว่า จู อุ้ย เดี๋ยวนะ มันทางเดียวกันไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะ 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 แมปมันสิ้นสุดแค่นี้เหรอ จะว่าเหรอเนี่ย อ๋อ มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ เราก็ไม่เห็นเนาะ เพราะเราไม่ได้เห็นข้างหลังไง เออ เซ็งเลยตู อ้าวเฮ้ย ลืมกดโดด โอ้โห เออ นี่ไงฮะ hunger เราก็จะลด อยู่แล้วนะ ลดไปแล้วนะฮะ ลดแล้วนะ เราต้องรีบนะฮะ นะถ้า hunger ลดขอแนะนำนะฮะ อย่าวิ่งหรือกระโดดมากเลยวะ อุ้ย นี่นะ คืออะไรนะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าให้ผมเล่นเขาวงกตอีก ผมขี้เกียจเล่น โอ้โห ทางตันแท้ ขี้เกียจเล่นเขาวงกตนะ อย่านะ อย่าเลย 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 เฮ้ย อีกแล้วเหรอ ไม่อยากเล่นเท่าไหร่นะ เขาวงกตเนี่ย อืม ทางตัน นี่ไง วิ่งเลย ชีวิตเหลือสามนะฮะ ตอนนี้ มันก็ไม่ได้ทำน้ำให้เราอีก โอ้โห ทางตันอีก นะฮะ วุดวิดแล้วฮะ ไม่ให้ฟู้ด ไม่ให้ชุดเกราะ ไม่ให้ armor มาเลยนะฮะ โอ้โห ไม่ไหวนั่นน่ะ ไม่ให้ของมาเนี่ย มันก็มีแค่ป้ายนะฮะ หรือคนสร้างเขาลืมใส่ให้ ผมละเซ็ง มันขอให้มันใช่เหอะ อะไรอะ โอ้โห ทางเก่าเลย โอ้โห รีบรีบรีบ อันนี้ โอ้โห มันเอากลับมาที่เดิม มันเอาเรากลับมาที่เดิม ทางนี้ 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 ผมละตาลาย ไปแล้ว อันนี้ก็ไปแล้วนี่ ไม่ใช่ อันนี้ก็ อันนี้ก็วนกลับ กลับทางเนี่ย โอ้ ไม่ได้ทางเดียวกันเลย ทางจริงอะ อย่าวน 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 อย่าวนมาก เดี๋ยวงง อ่ะ อันนี้เรางงละ อ่า เจอแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ โอ้โห มีไหม ไม่มีนะฮะ จะให้ผมฆ่าเอาอีกแล้วเหรอ อือหือ ปิดมอนเลย ดูชีวิตเรา เดี๋ยว เฮ้ย ทำไมมันรีเจนให้ เดี๋ยวนะ รีเจนให้เฉย เฮ้ย มันรีเจนไอ้นี่ให้เฉยเลย โอ้โห อะไรน่ะ เฮ้ย เราทะเราเอาไก่ปิ้งไว้ด้วย นี่ เอาไก่ให้มันลงไฟดิ ไก่อยู่ไหนน่ะ นี่แน่ นี่แน่ เรารู้ว่านายชอบ ชอบ ชอบร้อนแรง นั่นแหละ นั่นแหละ อู้ นั่นแหละ เราได้ไก่ ไก่ปิ้งมาแล้วนะฮะ เฮ้ย อะไรน่ะ อะไรน่ะ มีทางขึ้น มีทางไปต่อนะฮะ โอ้โห เราขอกินไก่เลย ถ้า hunger hunger มันลดเหลือสี่นะ ให้เป็นสี่นะฮะ โอ้ เปิดเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะฮะ ตอนนี้เราต้อง เออ แบบว่า โหดนะฮะ จะโหดไปไหนนะ โอ้โห ไว้เนี่ย ไว้เนี่ย อ่านไม่ออก เฮ้ย โอ้โห มาจนได้นะฮะ อุ้ย อ่า อันนี้มันเปิดเผยความลับแมปเลยนะ ฮัลโหล my brother โอ้โห โอ้โห ให้ไปห้องต่อไปอีก โอ้โห ห้องนี้เหรอ โอ้โห นะฮะ สงสัยจะเครียดเลย งานนี้ เฮ้ย ไม่นะ ไม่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 เอาของวงกตไม่เอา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 ของวงกตไม่เอาไม่เอา เออเออเออนี่ไง นี่ไง นั่นไง ว่าแล้ว โอ้โห กลับมาทางเดิมเฉย ไม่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  ไม่เอา ชาตินี้จะเจอไหม ขออย่าเจอทางตันเลยเหี้ย เย้นะฮะ แต่ผมไม่มีรถไฟนี่ ใช้ตัวเองเป็นรถไฟก็ได้ แหวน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  อะไรนะ อย่าบอกนะว่า คุกมันขังอยู่ อะไรของมันเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมขึ้นไม่ได้ เออขึ้นได้แล้ว เฮ้ยแมปจบแล้วเหรอ เป็นไปไม่ได้ที่มันจะจบไวขนาดนี้ ไม่ไวนี่สิบนาทีกว่า โอ้โอ้ยแหลกค้างเลย แหลกค้างจากการไปโดนปุ่มนะฮะ ปุ่มเพื่อลดเสียงนั่นเอง โอ้โห วง โอ้แมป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 ดูแมปมันดูแมปมัน นั่นก็คือเป็นอันจบนะฮะ แมปนี้นะ ถ้าใครอยากเห็นผมบูนะ ไม่ต้องเห็นหรอกครับผม เพราะว่ามันไม่มีดาบนะฮะ อย่าเลยนะฮะ ถ้าถ้ามันมีดาบเมื่อไหร่ผมค่อยบูให้ดูนะฮะ เออ แล้ว นะฮะสำหรับวันนี้ก็นะฮะ สำหรับสำหรับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ สำหรับวันนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับนะฮะ บ๊ายบาย see you again แล้วก็กดติดตามคลิปหน้าด้วยนะฮะ คลิปหน้าจะมีอะไรนะ ก็ไปดูกันได้นะฮะ เฮ้ย แบตนะฮะ แบตไปแล้ว แบตผมนี่ไปแล้วนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ